내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까.
สวัสดีเพื่อนคนเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมมาเล่น Nakroth solo rank ให้ท่านผู้ชมดูกันนั่นเองนะฮะว่าเราเจอเป็นอะไรอเลสเตอร์แพนด้าฟาร์มนะฮะทาร่าด้วย บอกเลยกระจุยกระจายนะฮะสำหรับทาร่าวันนี้เรามาเล่นเป็นอ่า Nakroth หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ พี เอส กันด้วยนะฮะบอกเลยว่าลื่นๆนะฮะมาดูกันว่า skin นี้ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ พี เอส เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับ skin เทพนั่นเองนะครับผมไปไปดูกันเลย ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน และมี ไอ ดี RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคเวเพเติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเวเพเท่านั้น มาแล้วก็ผมเริ่มเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะอัพหนึ่งมานะฮะตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวกัน กันอ่าเขามาเวทเออเพราะมันมีแต่ตัวแท้งๆ <laughs> กันเข้ามาเวทนะฮะมา พร้อมรุยพร้อมรุย โอเคลื่นๆครับลื่นๆแต่ท่านผู้ชมเห็นอาจจะแบบ ไม่ได้ลื่นอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าผมเล่นเนี่ย ลื่นสุดๆ โอเคตีไปเอ้ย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  ฟาร์มไปก่อนครับผม เสียงแบบชูบชูบชูบอุ้ยช้างจะตาย แต่ผมยังเล่น damage ล้วนเหมือนเดิมนะครับถึงแม้จะเจอแท้ง แล้วโดน first blood ไปแล้วนะสำหรับริโป้ เฮ้ยเวทเหรอ สวยนะเวทสวยเวทสวย แต่ผมไม่หรอกยังไม่ไป ผมจะเอาคลิปกลาง เฮ้ยตายไหมเนี่ยไม่นะ เอื้อตายกันหมดแบบนี้ ต่อเล็กก่อนละกัน ฝั่งเราไม่มีอ่าแท้งธรรมชาตินะฮะแท้งธรรมชาติ เป็น Murad roam นะฮะ ไม่รู้เกมนี้จะรอดหรือเปล่ายิ่งมีอลิสเตอร์ด้วย ตีไปก่อน ตาย ตัวได้สองตัว เฮ้ยเท่านี้ flicker นะ เฮ้ยย่ำกระหม่อม แล้วผมเอาสุดไง <laughs> ผมเอาสุดแต่ผมไม่ตายนะฮะ แต่ว่าไม่น่าจะได้มังกรนะฮะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงเกินไปเฮ้ยแต่เพื่อนจะเอาว่ะ แต่ผมมี ulti อีกแปดวิ ลองเสี่ยงเสี่ยงเอาไป อ่า อย่านะอย่านะแพนด้าอย่านะขอเลือดได้ไหมอ่ะ ไม่ตายเนี่ย เฮ้ย โอ้ไม่ได้ไม่มี skill เมื่อกี้ขังขังสวยแล้วอะ เฮ้ย มาเข้าไปเอ้ยเกือบได้สองตัว โอ้ยก็คือถ้าไม่โดนจับนะเมื่อกี้บอกเลยว่าเผลอๆเก็บสอง เผลอๆแพนด้าตายนะเมื่อกี้บอกเลย อ๋อเลือดเหลือยี่สิบหกไม่ตาย โอเค ไปฟาร์มลงล่างต่อดีกว่า ตรงกลางปล่อยเขาเคลียร์ไปฮะ ตอนนี้เผลอๆผมจะต้องออกอ่า เขาเรียกว่าไงนะ เกาะสะท้อนมาสักชิ้นด้วยนะเนี่ยผมคิดว่านะ เสียคองไปละต้องเสียอยู่แล้วนะเพราะว่าเพื่อนเราไม่ได้โซนอยู่แถวนั้นผมไม่อยากแบบไปโซโล่คองอย่างเงี้ย <laughs> ไม่อยากโซโล่คอง ต่อไป อืม ไม่ได้ไม่ได้ กลับไปกลางๆก่อนดีกว่านะโอ้ยโอ้ยเน็ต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  เจอเป็นเลสเตอร์ไม่ไหวจริง ด้านล่าง ให้เลสเตอร์จับก่อนอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผมอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยเจ็บวะเนี่ย เอ้ยสวยสวยสวย ยังยังตีช้างไม่เข้าเฮ้ยขังสวยแต่โดนย่ำกระหม่อม แล้วแพนด้าหมดแล้วไง เฮ้ยมันแข็งอ้า มันแข็งแข็งมาเร็วเกินคือแข็งเข้ามาพอดีเลยนะฮะโอ้โห
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
เกมตามเลยทีนี้ เพื่อเราทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ไม่อยู่นะฮะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ภาพมันอาจจะว้าบๆหน่อยนะครับเพราะว่าเน็ตไม่ดีเท่าไหร่ เน็ตไม่ดีเท่าที่ควร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้แตกเนี่ย โอ้ตายอีกแล้วโดนแพนด้าปั๊มยับ โอเค ฮึบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตายนะตายนะตายนะ มันผิวอยู่ผิวอยู่ ผมกันได้แค่นี้แหละ อือหือ เพื่อนนี้โดนยับยับเลยยิ่งมีเลเตอร์ด้วยนะไม่มีแทงงี้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หอไม่โดน ไม่ได้ฮะผมจะเข้าไปเสี่ยงไม่ได้ ถ้าผมตายคือไม่มีใครแบกแล้ว <laughs> ชีวิตนี้ เราต้องเล่นแบบ อย่าตายนะพยายามพยายามพยายามอย่าตาย ตายแล้วเรา โอเค โอเคตายโอเค ยังไงก็ไม่รอดนะตัวเลเตอร์ แล้วช้างก็แบบหนามากรองเท้าเกราะ เหมือนจะมาอีก wave หนึ่งนะคิดว่าโอเค อืม สี่พันหกเลยเหรอ คือรวยจัดๆนะฮะ คือถ้าไม่ใช่ Murad roam นะ ผมบอกเลยยังไงก็ไหวนะฮะ
I shall be remembered in history.
หรือไม่ก็ฝั่งนู้นไม่ใช่อเลสเตอร์ <laughs> ยังไงก็ไหว เพราะว่ามันจะแบบ ถ้ามันโฟกัสผมคือไม่มีใครแบกนะ คือแบบ
Yes.
โดนหมด คือแพ้เลยอะแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วรู้สึกเหมือนจะแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วด้วย แต่ก็เผื่อจะพลิก fight ไง แต่ว่ามัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันมันปาฏิหาริย์เกิดยากเพราะว่าฝั่งนั้นมันเป็นแท้งไง เนี่ยแล้วก็ไม่รู้มันจับแล้วหรือยังเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ผมไม่รู้มันจับแล้วยังเผลอๆยังไม่ได้จับด้วยนะฮะ แล้วมันก็จะจับผมแล้วผมก็จะตาย ได้ไง เห็นไหมอุ้ยแม่งขาดเป็นอเลสเตอร์ด้วยบอกเลยว่ายังไงก็ยากนะฮะเนี่ยดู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 ผมจะเข้าไปฟันก็ไม่ได้นะ จะเข้าไปฟันก็ไม่ได้
ป้อมในของเรา
กันโดนจับตลอด
ถูกโจมตี
และส่วนใหญ่จะเป็นผมที่โดนจับนะครับ เพราะว่ามีผมคนเดียวที่ตีไกลอ่ะกับลูบูนะลิโป้ไอตีใกล้นั่นไงมา เฮ้ย โอ้โห ตายเหรอ โดนเซอร์ไพรส์นะฮะ ถ้าไม่โดนเซอร์ไพรส์ผมอาจจะสวนแพนด้าตายได้เมื่อกี้ เพราะว่าตอนนี้เราไม่เห็น map เลยฝั่งเรามันเช็คไม่ได้ไง ฝั่งเรามันเช็คไม่ได้นะฮะ แล้วฝั่งเราเป็นอีชาด้วยบอกเลยว่ากระจุย ฮีโร่เรามันแพ้นะฮะ ฮีโร่เรามันแพ้
ตีป้อมศัตรูเลย
There is no mercy in war.
โอเค
ป้อมในของเรา
แต่แค่ทาร่าจะเอายังไงอะคือตอนนี้แบบเขาแก้ทางนาคอสแทบจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะตอนนี้ แก้ทางนาคอสแบบสุดๆตั้งแต่ทาร่าอเลสเตอร์แพนด้านี่ก็แก้ทาง
ระวัง Dark Slayer
ชนะได้ก็คือปาฏิหาริย์นะ
No one can contest me in
ถ้าไม่โดนจับนะ เนี่ยมันอยู่ด้วยกันน่ะ ถ้าเป็น mage ตัวอื่นผมล้วงได้ไง แต่ถ้าเป็นอเลสเตอร์ผมล้วงไม่ได้ไง เพราะว่าเข้าไปจะโดนจับ ถ้าโดนจับก็คือตายไง จบ
ศัตรูเรียก
<laughs> ulti เดียว
Dark Slayer ออกมาแล้ว
Brotherhood. What is this?
ต้องแบบ ไม่โดนจับ ไม่อยู่นะแล้วริปโป้โดน solo queue คือมันไม่ไหวอ่ะ เออผู้ชม
รวมตัว
คือเลน Dark เราก็แพ้ เราแพ้หมดแล้ว เราแพ้ตั้งแต่ฮีโร่แล้วนะฮะ
Be remembered in history.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
อึ๊บ อึ๊บ รอดอยู่ เฮ้ยจ้าเฮ้ย โดนด้วย โอเค มันไม่น่าโดนนะเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยยังไง ยังไง ยังไงวะเลตีบ้านเอ๊บชุบชุบตายแล้วฮะ โอเค ต้องรอช็อตปาฏิหาริย์ <laughs> สักหน่อยหนึ่ง โดนกดมาทั้งเกมเลย ตีไป อันดับแรกเราต้องฆ่าแพนด้าให้ได้ก่อน เราอย่าให้แพนด้า burst เราชุดเดียวตายนะฮะ ผมจะไปฆ่าใครก็ไม่ได้ จะไป gank ทาร่าก็ไม่ได้ จะ gank mage ก็ไม่ได้ ไวเลตไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเดินไม่หลุดออกจาก roam เลยนะฮะ ไม่สามารถฆ่าใครได้เลยตอนนี้ <laughs>
Your team has destroyed a tower.
อันดับแรกต้องเกาะสะท้อนมากันนี้ แล้วก็เกาะเกิด แล้วก็เป็น เขียวเนาะ มันจะเข้าได้ไหมเนี่ย ช้างก็หนามาก มุ้ยจับไปแล้ว อือหือ ไม่ได้นะฮะ เหมือนเขาจะล้างให้ด้วย เฮ้ย โอ้ ผมไป สไลด์ผิดทางเมื่อกี้ โอ้โห เลือดเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง โอ้ my god เอ้า เอ้า อย่าอย่าอย่า ตายไหม ตายไหม เฮ้ย อ๋อ ผมรู้แล้ว มัน มัน กดสไลด์ไม่ถูกนะฮะ ไม่เห็นมันได้อยู่แถวนี้ นั่นไง โอเค ตาย เดี๋ยวผมโดนย่ำ ตีสวน โอเค อย่างนี้มีโอกาสจบได้ ไหม ไม่รู้ ลิโป้ตาย รีบเคลียร์ รีบเคลียร์ รีบเคลียร์ตัวนี้ ผมกลับบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวพัน เอ้ย เดี๋ยวมันจบบ้านนะฮะ ทาร่า โอเค หลบหลีก หลบหลีก ป่าเข้าไป ป่าเข้าไป สโล ตีเข้าไป จริงสู้ได้นะ ถ้าแบบมี carry มาคอยละลายให้ อืม เฮ้ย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 แพนด้า ตายนะ โอเคสวยครับแพนด้าตาย attack เลย attack เลย โอเคโอเคค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เฮ้ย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 
Infinite Slayer has appeared.
เฮ้ยโดดติด โอเค
Double kill.
มันจะเหลือแพนด้าหนึ่งตัว
An ally has
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้เนี่ย ตายนะตายนะ
destroyed a tower.
งัดขัด cancel
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวทาร่าตัวเดียวฮะ ตีบ้านตีบ้าน โอเค ชนะเฉย โอ้ my god ท่านผู้ชมอยากเห็นเกมตามใช่ไหม นี่ไงเกมตาม รู้สึกว่าเมื่อยเลยนะฮะ อือหือ late game ดีนะมูราดมันมันโซโล่ไม่ใช่โซโล่ดิ ดักแพนด้าช็อตนั้นนะคือจบเลยนะฮะ ก็เจตริงโอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีนี้ก็บ๊ายบาย